สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคเด้อพี่น้อง วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับ บุกมาถึงที่เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ที่บ่าวเฒ่าลงให้ เอฟ ซี ให้ท่านผู้ชมนะผมนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ เพิ่นให้คักให้สามโตสองโตตรงๆนะครับหกสี่หกหลักกับสี่หก นะครับมื้อนี้มีโอกาสได้เดินทางขึ้นมาพี่น้องเดินทางมาถึงที่มาถึงวัดนะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่าวเฒ่าจะยังท่านได้บอกเด้อพี่น้องเด้อว่าอยู่ไส นะครับเอ่อมื้อนี้เดินทางขึ้นมาก็ได้พูดได้คุยกับ อาจารย์เพิ่นแล้วนะพระอาจารย์เพิ่นว่าให้เป็น ต่างว่าพระอาจารย์วัดป่าเด้อพี่น้องเด้อนะพระอาจารย์วัดป่า นะครับ เอ่อ มื้อนี้พาเดินทางขึ้นมาเลยพี่น้อง นับขึ้นมาถึงที่ถึงมองนับเพิ่นกำลังจะสร้างเด้อพี่น้องเด้อซุ้มประตูหน้าวัด นับซุ้มประตูโค้งพี่น้อง นะครับ เออ นะครับงวดที่ผ่านมานะผมโอ้ ได้น้ำเพิ่นบ่ล่ะคุณแม่
บ่ได้
เอา
แม่น่ะถ่ายรูปมานั่นซื้อตั้งแต่สี่
เออ
ใส่ของว่าเอา
อืม เออ เออ
ต้องแบบ
เพิ่นคือ
หกคือหก
เออหกสี่หกเล่นบ่
เอาก็มองว่ากลมเฮา
เออ
ห้า
เออ ปาด เออ
แม่นี่ละถ่ายรูปมา เดี๋ยวบ่
แม่นบ่
จ้า ถ่ายรูปมาแล้วน่ะ
เออ
มือวันที่สิบหกนั่นมือเลขออกมันมันเปิดปิดมันเปิดปิดแล้ว
เออโอ
เลยถ่ายรูปไป้แต่วันที่สิบห้า
งวดนี้ได้ตัวใดล่ะบ้าง
ครับ
บาทนี้ คือหลายตัวถึงเงินคือมีเงินมาสั่น
ครับ
ยังยังลืมบาทนี้ยาก
สามตัวนี่เพิ่นให้ตัวไหนแม่
มันทั้งไตเนาะมันจะมี
เพิ่นให้หกหกสี่หก
ฮะ
หกสี่หก
ห้า
หกสี่หกเลยมันบ่
ห้า บ่แม่นอันเพิ่นเพิ่น
ตรงเป๊ะเลย
โอ
ให้สามตัวมันที่มีทั้งไต
้ อ่า
ห้าสี่หก
ครับ
หกสี่หกตรงกลางแล้วก็หกสี่เจ็ดแค่นั้นสามตัวน่ะ
ครับ อ่า โอ
บานนี้อันที่ที่แม่วันศิลวันที่สิบห้าเนาะแม่ขึ้นไปจุดธูปถวายพวงมาลัยปู่ดำนิลการ
้ ครับ ครับ
แล้วก็พระศิวลีองค์ใหญ่
ครับ
ว่าลูกหลานน่ะขาดจตุปัจจัยเด้ออัน
ครับ
ปู่ย่าเอ้ยสิมาสร้างอันสิยกประตูโค้งวันที่ยี่สิบเก้า
ครับ
ลูกหลานขอสามตัว
ครับ
รางวัลที่หนึ่งเด้อจ้าว่าซั่นอธิษฐานจุดธูปน่ะ
ครับ ครับ
ลงมาสิมาถวายพระเขา อันว่าอันพ่อใหญ่ อันหน่อยได้มาพระอ่อนพระอ่อน มาเบิ่งเลขมันเขียนไว้
ครับ
ไปเบิ่งโอ้คือหลายตัวแท้มันเอาก็สั่นเจ้าก็เอาแต่ตัวว่องไว้แต่ตัว
อ่า ครับ
ว่องไว้น่ะสิมีสี่ห้า
ครับ
ถ้าไต่ลงมาน่ะสี่หกกับสี่เจ็ดแค่นั้นตัวรอง
ครับ อ่า
ก็ซื้ออีหลีซุ่มไม่ใหญ่ก็ซื้อแต่ห้าสี่หก
โอ้ อ่า
วันหกสี่หกเบาจักคน
ครับ
เต็งเต็งแต่สี่ห้าสี่หก
จังว่า มือนี่แหละบ่าวเถาได้นำขึ้นมาพี่น้อง
เอาเบ้าเท่าบ่เนี่ย
แมนครับผมสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
จ้าโอ้
บ่าวเถามัดตนมัดโตแล้วครับคุณแม่ จังว่า
บ่เท่าเนาะ
ครับ
บ่รู้จักกินเขาไป
ว่าจะมาหาสาวเฒ่าทั้งพี่แล้วแม่
หลายสาวสาว
มีบ่สาวเฒ่าทั้งพี่
แต่เบิ่งอยู่โทรศัพท์
อ่า ครับ จังว่าบ่าว บ่าวเฒ่าเลยว่า มือนี้
แล้วค่ะคุณแม่
มือนี้เลยขึ้นมานะครับได้คุยได้คุยกับพระอาจารย์เพิ่นแหละครับผมพระอาจารย์เพิ่นเขียนไว้ให้ละจังว่าจะ
ค่ะ
จังว่าโอ้งวดนี้
มันสิมีอีกบ่เนาะสามตัวตรงบัดมีอีกแม่เนาะ
หาเป็นจังบุญ หาได้โชคน้ำพระอาจารย์เพิ่น นะครับหาได้มาซอยร่วมซอยเฮ็ดซอยสร้างเด้อพี่น้องเด้อบ่าวเฒ่าหังมาหังอยากเฮ็ดอยากสร้างอยู่ท่านผู้ชม
โอ้ยสาธุ
หาได้โชคน้ำพระอาจารย์เพิ่น
มาสาธุให้ได้โชคได้ลาภนำกันเด้อให้ญาติโยม
นะครับ เพิ่นเขียนให้ละละงวดนี้พระอาจารย์เมื่อกี้ไปคุยกับเพิ่นเอ่อเพิ่นว่าเอา
มาซอยสร้างในมัน
เพิ่นว่ากะ
จ้า
เขียนให้
เพิ่นกะบ่สะดวกให้ให้ สัมภาษณ์ก็บ่เป็นหยังเนาะคุณแม่เนาะบ่เป็นหยังพระอาจารย์เพิ่นเขียนให้แล้ว
โอ้ย
เออเพิ่นว่า
ไปเฮ็ดว่าเป็นกระจ้างหาเงินมาเงินก็บ่มี
เพิ่นว่าเอาไป
อันนี้จะสั่งประตู
เอาไปให้ให้ เอฟ ซี อ่าหาเพิ่นได้โชคนำ หาได้ขึ้นมาซอยเฮ็ดซอยสร้างเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจังจะบอกว่าอยู่ไสนะพี่น้อง เพิ่นจะเฮ็ดซุ้มประตูโขงซุ้มประตูวัดอ่า
โอ้แต่ว่าก็ซุ่มใหญ่อยู่เนาะแม่เนาะ
อืม
จ้า
ค่ะ
แบบมาก
ปาด จะมาผู้เขาเจ้าได้โชค
ไม่ก็จะว่าซื้อกับว่าขายเอามาไว้แต่เฮ็ดประตูโค้งนี่ล่ะ
งวด งวดที่แล้วเขาเจ้าก็ว่าโอ้ คักหกสี่หกสามตัวตรงๆเลย
ตรงหรือว่าแบบเลขออกแล้วเนาะปวดหัวตึกเลยแม่ถ่ายรูปมาอย่างดีบ่ซื้อซื้อแต่สี่ห้าห้าสี่
อืมค่ะ
โอ
ก็ยังว่า
้ อ่าเอางวดนี้เห็นน้ำเห็นน้ำพระอาจารย์เพิ่นยังงวดนี่
ค่ะ
ยังยัง
เพิ่นนี่ถ้าเบิ่งน้ำผมเพิ่นเขียนมาให้แล้ว
เพิ่นเขียนให้แล้วเด้อแม่
เพราะว่าอันเพิ่
อ่า
ค่ะ
นเพิ่นสิบ่บอก
นี่แม่จังถ้าเบิ่งน้ำผมบ่ต้องซิมนี่
บ่ซิมละแม่เลี้ยวเบิ่งเบิ่งเลยค่ะบ่ต้องซิมยาก
ถ้าถ้าบอกก็ย่าน
ไปคุยกับพระอาจารย์เพิ่นแล้ว
ถ้าบอกนะย่านมันเปิ้นเพิ่นเขียนมาติดไว้แล้วแต่ไผสิเบิ่งเพิ่นบ่บอก
อืมเออ นะครับ
เอาเพิ่นก็บ่ซื้อ
ค่ะ
ฟังจากเสียงชาวบ้านได้อพี่น้องนี่
บ่ซื้อ ลอตเตอรี่นำเพิ่นมาขายลอตเตอรี่เพิ่นถือสามแสนกว่า
เออ โอ้
เพิ่นว่าได้ทั้งสามตัวสอง
เออ
จ้ะ
นี่ครับฟัง
เอาแต่บุญวาสนาเนาะแม่เนาะบุญไผบุญมั่นคือว่าล่ะค่ะ
บัดนี้บ้านเฮาบ่ซื้อบ่ถือแต่ผู้บ่ซื้อแม่นอีหลีจ้า
บ่บ่ถึกแต่ผู้บ่ซื้อบ่แม่
จ้า
เออบ่ถึกแต่ผู้บ่ซื้อ
แม่นความแม่
ผู้ซื้อก็บ่ถูกคันว่าเอาตัวมันถูกมันบ่
ค่ะ
บ่ซื้อเบิดแม่ก็ซื้อตั้งแต่ตัวกลาง
นี่แม่เพิ่นว่า บ่ถูกแต่ผู้บ่ซื้อท่านผู้ชมปาด
สิเป็นตั้งแต่อัน อันยะอันผู้อันขออันบุญบ่เบิกบุญนำหมู่เพิ่นบ่ซั่นดิ
อ้าวพี่น้อง งวดนี้มาเบิ่งน้ำกันเด้อคุณแม่เด้อหาได้โชคนำ
แล้วล่ะโทรศัพท์ข่อย
นี่นี่นี่มาทายเอาเด้อคุณแม่เด้อนี่เดี๋ยวให้ผมให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งก่อน
เอ้า
นี่
หาซี่ที่บัดนี้
นี่แล้วเอาเดี๋ยวได้แม่ว่างนี่ก่อนมาทายเอาเด้อพี่น้องเด้อนี่พระ
เอ้าว่างหันมันสี่หาเพิ่นไว้วงไว้สี่จังซี่ล่ะอืมบัดนั้นก็สี่หกก็สี่เจ็ด
อ่าพระอาจารย์พระอาจารย์เพิ่นเขียนให้แล้วพี่น้องนะครับ
แต่ว่าแม่ฝันอยู่เด้อว่าเลขคือสิออกตัวเก่า
อ่า พระอาจารย์วัดป่า
เก่าเนี่ยอาจจะเป็นตัวเก่าตัวมันบ่ทันออกมันเขียนสี่หาไว้
ครับ นะพระอาจารย์วัดป่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นว่าอย่าฟ้าวบอกว่าอยู่ไส คุณแม่นะครับพระอาจารย์เพิ่นว่านะครับ
เงียบๆไปก่อนเพิ่นว่า
เออ เงียบเงียบไปก่อน
ค่ะ
เออนะครับหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ที่มานะครับงวดที่ผ่านมาบ่ถูกตะคนบ่ซื้อเพิ่นว่า นะครับหกสี่หก นะครับงวดนี้บ่าวเฒ่าตามขึ้นมาถึงที่นะครับท่านผู้ชมไพ่ เอฟ ซี บุกขึ้นมาถึงวัด นะครับนี่พระอาจารย์เพิ่นเขียนให้กับมือเด้อพี่น้องเด้อ นะครับสองตัวห้าสี่ห้าเจ็ดห้าหก
เด้อถ่ายมาถ่ายเอาเด้อ
นะครับสามตัวสี่ห้าสี่หกห้าสี่
เป๊ะเป๊ะ
นะครับ สี่ห้าเจ็ดหกห้าเจ็ดตัวกันหกห้าหกล่างเม็ดเดียวสามสาม นี่ครับตัวที่เน้นคือหาซี สี่หาซีหกหาซี
แม่ไล่
งวดนี่ละบ่าวเทา
บางหันซื้อสี่หาเด้อบางหันเด้อ
บ่าวเทาจะทุ่มน้ำพระอาจารย์เพิ่น
เนี่ยเนี่ยเนี่ยถ่ายรูปมาเนี่ยรอบ
พ่อได้พ่อนี่
เนี่ยเนี่ยแม่ถ่ายรูปมาบาง
นี่นี่นี่พี่น้องนี่
เลขออกแล้วผู้ขาก็จะค่อยห้อง
นี่ท่านผู้ชม
คน
นี่
เดี๋ยวก่อน
นี่พี่น้องหกสี่หกนี่ นะครับ
เลขออกแล้วปวดหัวตึกตึกเลยนะ
นี่ท่านผู้ชม
บ่ถือแต่ผู้บ่ซื้อเนาะแม่เนาะ
แม่นบ่ซื้อซื้อแต่แต่ตัววงเล็บไว้เนี่ย
บ่ถือแต่ผู้บ่ซื้อ พระอาจารย์เพิ่นก็ให้เบิ่งอยู่เอาทายเอาเด้อคุณแม่เด้อทายเอานี่
จ้ะ
นะพระอาจารย์เพิ่นเขียนให้
เนี่ยเอาตัวตัวนี้ละมันจังบ่หลายว่าซั่นอืม
นี่แหมสามตัวเพิ่นแหมมีให้
มีแค่สามคูณไหม
มีแค่สามหกสี่ห้าหกสี่หกหกสี่เจ็ด
เออ มันนี่โอ้ยคือสิมีเงินซื้อว่าซั่นเว้า
ปาด อ่า
ถ่ายรูปอีกกันนะ
นี่ครับ หาเป็นจังบุญเด้อพี่น้องเด้อหาได้ขึ้นมารวมเพชรรวมสางน้ำพระอาจารย์เพิ่นนี่พี่น้องเพิ่นทำซุ้มประตูโขงวัดนะครับเดี๋ยวบ่าวเฒ่าจังจะบอกอีกที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าอยู่ไสพระอาจารย์เพิ่นว่า บ่อยากดังพี่น้องบ่อยากให้มันดังเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นว่าเออเพิ่นว่าให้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 ปิดไว้ก่อน อ่า อ่า หาหาได้โชคเพิ่นว่าหาได้โชคจังบอกเอฟ
จังบุญเนาะแม่เนาะ
ซี
จ้า
เพิ่นว่าหาได้โชคแล้วจังบอกเอฟ
เพื่อได้เฮ็ดได้สร้างนำกัน
ซี ให้เพิ่นขึ้นมาหาขึ้นมาเองเพิ่นว่า
จ้า
ให้เดินทางมาเองเด้อพี่น้องเด้อพระอาจารย์เพิ่นว่า
ยาเด้อซอย บาทแม่เด้อ
ครับคุณแม่
ซอยสร้างซอยเฮ็ดแม่ลูกหลานนั่นน่ะมาเฮ็ดด้วยความจริงใจ
อ่า
ไม่อยู่นะก็หามาเฮ็ด
หาไม่เห็นบ่แม่
แม่เขามาถามซื้อต้นละสี่พันแม่บ่ขาย
ครับ
จ้ะ
อ่า
แม่เอามาท่านประตูโค้งสี่ต้น
โอ้เอาเป็นจังบุญแม่บุญกุศลหนุนนำ
จ้าอุยสาธุจังว่าอยากเฮ็ด
เออบุญกุศลหลายๆแม่
มันบ่มีอีหยังเนาะวัดก็อยากให้มันเจริญจักหน่อย
บ่าวเท่ากับ พี่น้อง นะครับก็อยากเฮ็ดอยากสร้างซอยเพิ่น
จ้า
ก็จะทุ่มนี่ละคุณแม่จะคุยกับพระอาจารย์แล้ว
จ้า
จะนี่เอง
จ้า
อ่าบ่าวเฒ่าจะจัดเองพี่น้อง
ปีปีที่แล้วนะมาสร้างพญานาคอยู่ข้างวัดได้จ้าสองตน
ครับ โอ้
โอ
โอ้
ค่ะ
เนี่ยกลับไปขอเอา
้ ครับ
นั่นกับ
บ่ได้ขึ้นไปอยู่
พระศิว
อืม
แม่
ลีองค์ใหญ่องค์หนึง
ครับอืม
ค่ะเดี๋ยวจะขึ้นไปเบิ่งอยู่ค่ะ
ปีเดียวแล้วเงินไม่มีจักบาทเด้อบ่าว
ครับ
ค่ะ
เฒ่าว่าบ่มีก็มีหาพันต้น
อืมครับผม
อาจารย์สร้างมาเฮ็ดให้นั่นเพิ่นว่าเสียอันเพิ่นว่าคันคันค่าเฮ็ดนั่นคันพี่คันญาติโยมเฮ็ดนำเบิดซุแนวนั่น
<laughs> ครับ อืม ครับ
ก็บ่บ่เกินสี่ห้าหมื่นว่าซั่น
อืม
เพิ่นพาเฮ็ดมาเฮ็ดนำเพิ่นบุกเฮ็ดอันค่าแรงนั่นยังได้เพิ่นแค่สามหมื่นกว่าบ่มีเงินนะ
บอกคุณแม่ จังว่าเป็นจังบุญเด้อพี่น้องงวดนี้บ่าวเฒ่ามีโอกาสได้มาแล้วก็บ่าวเฒ่าก็จะจัดไว้ละคุณแม่ หาได้โชค แกจะผ้า แกจะขึ้นมาเฮ็ดบุญก้อนแล้วพี่น้องหา เอฟ ซี อยากเดินทางขึ้นมากัจังจะบอก อ่า
มาเบิ่งมาแย่งน้ำกันได้เด้อบ่าวเฒ่าเอ้ยมาซอยพ่อใหญ่แม่ใหญ่สร้างให้เด้อจ้า
อ่า ได้ครับคุณแม่ได้ครับ มักเฮ็ดมักสร้างขึ้นกันแล้วคุณแม่
เพราะว่าอัน
มักหา
อาเจีย
ผมเอาคุณแม่
อ๋อบ่
อายุสี่สิบหก จะสี่สิบเจ็ดปีนี่แหละแม่ ครับผม จะมางวดเมื่อกี้เนี่ยก็ซื้ออายุกับของไว้ก็ได้อยู่ เออพอดีกับของฝัน ฝันว่าผู้เฒ่าเอาพระพุทธรูปมาให้ ก็เลยซื้อเพิ่นเอาพระใส่มือให้แม่พระพุทธรูปไหมแม่ถ้าตีก็ตีแปดหาก็ตีเด้ ผมมันไปไปตีพระพุทธรูปองค์หนึ่งมือหาเลยตีไปหาหนึ่ง เอ่อบาทนี้ว่าโอ้เบิ่นกับของจะมีโชคว่าเลยซื้ออายุกับของสี่หกสี่เจ็ดบ่ซื้อได้ซื้อสี่หก เออก็ก็ได้อยู่ <laughs> จังว่าพ่อได้ยินข่าว
บ้านนี้
ได้ยินข่าวก็เลยขึ้นมา ก็รู้จักกับพระอาจารย์พร้อมเพิ่นละครับเพิ่นรู้จักกันเพิ่นก็เลยว่าขึ้นมาพี่เด้อขึ้นมาหาพระอาจารย์นำบ่าวเฒ่าก็ได้กราบนมัสการเพิ่นนั่นละได้คุยกับเพิ่นแล้วเพิ่นก็เลยเขียนให้
อันมา
ครับผม เอาพี่น้องนะครับแคปหน้าจอไว้อีกเด้อพี่น้องเด้อสามตัวไปหาไว้เด้อพี่น้องเด้อ
ตายแล้วจ้า
นะครับพระอ่าพระอาจารย์เพิ่นเน้นก็คือสี่หาสี่หกหาสี่นี่แหละ หาสี่ตัวเน้น หาเจ็ดหาหกตัวร่อง สี่ห้าเจ็ดหกห้าเจ็ดตัวรองตัวกันหกห้าหก ล่างสามสามเม็ดเดียว
เบียกันอยู่พนังอยู่ไกล
นะครับ เน้นคือสี่หาสี่หกหาสี่ นะครับห้าสี่ห้าเจ็ดห้าหกล่างสามสาม
จะลืมเด้อนั่นเด้อตัว สองสามสามน่ะลางนะคิดว่ามันจะเข้าสอง
นี่ โอ้ว่ะ สามสามอืม เอาพี่น้องนะครับขอบคุณคุณแม่นะคุณแม่เด้อหาได้โชคหาได้มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้างนะพี่น้องเนาะ
แมนโชคน้ำกันเด้อญาติธรรมทั้งหลายเด้
นะครับ อ่าได้โชคน้ำกัน อ่าเอาพอกันคลิปหน้าได้อพี่น้องเด้อนะครับขอบคุณ
อ
เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่าน
อ่อนถ่ายรูปเบา
นะครับ อ่าสวัสดีครับ